เอ็มให้เอาสกัดมางัดขึ้น นะเพื่อแล้วก็ปูกลับ เพราะว่ามันไม่จริงๆไม่มีอะไรแตกแค่กระเบื้องร่อนมาระเบิดมาเฉยๆครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารื้อออกมาปุ๊บก็คือเราแค่คลีนทำความสะอาดร่องยาแนวเก่าออกให้หมด ถ้าอยากรื้อรื้อทั้งห้อง แล้วเดี๋ยววางลายกันเอง บ้านเขาก็ใช้เมตรหนึ่งเมตรยี่สิบแล้วแต่
กระเบื้องที่เราเลาะออกมาแล้วเราก็จะมา
อยู่ที่มาตรฐานแต่ถ้ายิ่งยาวมันก็เกะกะ
ขูดเอากาวยาแนวออกนะคะ
แต่ถ้าจ้าง สองเส้นนะครับ ถ้าจะมาตรฐานเลยที่ปูแล้วอยู่แน่นอนถาวรก็ประมาณสอง
หนึ่งแล้วก็คน นี่เป็นพื้นที่เราเคลียร์เรียบร้อยแล้ว กวาดทำความสะอาดไม่ให้มีเศษกรวดนะคะ เพราะว่าถ้ามีเศษกรวด เวลาเราปูแล้วเคาะกระเบื้องจะแตกค่ะ
ลายเราไม่มีแล้วนะครับ
เอาหรือเปล่า ไม่ไม่เรียงไม่ได้ห้องเรียง สามแถว สามแถวกระโดดเลย ระวังไปเหยียบเรนเจอร์ เหยียบย่าระวังเหยียบเลยนะ
ไหนขอกระเบื้องแผ่นหนึ่ง
เอากระปูไหมคะ
อ่าทีนี้กระเบื้องเก่านะครับ เราก็ลองกลับกระเบื้องดูให้มันใกล้เคียงกัน นะลายพยายามเขาบอกว่าลายมันเหมือนกันแต่มันจะตรงข้ามเหมือนกันนะครับ อีกฝั่งนึงจะลายคนละลายนะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูลายที่มันใกล้เคียงกันเราก็วางไป อ่าแต่ตัวนี้ติดปุ๊บ
ไม่ได้
เราข้ามมาก่อน นะครับ อ่าขอค้อนหน่อยครับ
ช้อนยางช้อนยาง
อ่าเราจะเจอแจ็คพอตละงานคืออะไรฮะปูนเก่ามันสูงกว่าปูนใหม่เห็นไหม ตียังไงก็ไม่ลงครับอย่างเงี้ยได้แต่อยู่เฉยๆ เดี๋ยวมันจะมีปัญหากระเบื้องหลังๆอ่ะมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าตอนที่เราปาดมันมีทั้งสูงทั้งต่ำกระเบื้องเราเป็นแผ่นใหม่แล้วนะครับมันจะต้องปูหนาหน่อยปูนอ่ะ
อ๋อ อ๋อผู้หนาครับ
ใช่กระเบื้องใหม่แล้วเนี่ยมันของเก่าหมดแล้วเนี่ย
น่าจะพอดี
อ่ะทีนี้กระเบื้องใหม่ต้องโปะปูนที่กระเบื้องด้วยนะครับ โปะบางๆไม่ต้องถมนะ
อ๋อเหรอโป๊ะ
เบื้องใหม่ไม่ต้องพบเหรอ
กระเบื้องใหม่
ปิด
อาจารย์
ผมทำไมโปะปูนเลย
เลย
โปะบางๆนะครับแล้วก็กรีดร่อง
อ๋อเป็นกระเบื้องใหม่
น้ำเขาบีบใส่นั่นนะ
น้ำที่ใส่ขวดครับ
ครับแล้วก็เอาเข้าตู้
ได้แล้ว
เนื้อเนื้อก็มาล้างมือ
เย็น ครับ
แล้วก็ใช้ไป
ได้หนึ่งก็ได้ครับ
อ้าวแล้วจำแล้วจำได้ไหมฉลากอยู่ทางไหนคนคนปูน
แล้วตา โยนโยนงานมาให้แล้ว
อัน
ต้อง
เราต้อง
นี้เห็นแล้ว
รับต่อต้อง
รู้ว่า
เห็นแล้ว
รับไป
มีลายเราต้องดูตัวหนังสือใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
อ่ารู้แล้วทีนี้อ้าวอยู่มืออยู่มือซ้าย
อ่าโอเคครับ
เนี่ยดูตรงนี้
อ่าเคาะเคาะมุมซ้ายลงนั่นแหละ
อ่า เราโลโก้อ่ะมันมีโลโก้
อ่า เห็นไหมกระเบื้องใหม่เนี่ยจะเคาะง่ายกว่านิ่มกว่าเพราะว่ามันไม่มีอะไรติด
เออดูโลโก้ มือใหม่
เพราะฉะนั้นมันจะต้องจัดระดับง่ายกว่าเดิมเยอะ
ใช่
นี่นะ นี่นะด้านบน
ด้านไหนด้านบนครับ
นี่นั่นนะ
อ๋อ
มันสูงชัวร์
มือซ้ายด้านบน
เพราะฝั่งนี้สูง มันเนี้ยสูงอ่ะ
ถ้าหมุนบ่อยๆจำไม่ได้ ต้องหาวิธีมาติ๊กไว้
เคาะเคาะกลางแผ่นพี่เคาะตรงกลางเลย
หาวิธีมาติ๊กไว้
ตรงกลางเลยเออ
เอาหมดเรียนนะจะวิ่งไป
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ร่องข้างหน่อยมันปูนที่ปิ้นไม่ออก
เออนั่นน่ะหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวก็จำไม่ได้ไง
เอามาไม่แหละ
พยายามเคลียร์ปูนในร่องนะครับมันจะได้ตีได้ถ้าพี่ไม่เคลียร์มันตีไม่ลงอ่ะ มันลงช้า เกลี่ยปูนขึ้นมาเพื่อมันมีร่องระบายอ่ะมันจะได้ปิ้นขึ้นมาได้เละ
เขี่ยเขี่ยให้ผมหน่อยนะผมถนัดซ้าย
ตรงนี้ว่าผมเอาไว้ไว้นี้ใช่ไหมครับ
เวลาเคาะดูกระเบื้องนะของเราดีลงเคาะของเราอะลงด้านล่างเออ พอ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  พอพอพอมุมนั้นไม่ต้องเคาะแล้ว
มา มาผสมต่อ
พอพอพอเรียบแล้วไอ้นี่ยกไปก่อนเลยก็ได้ไปเกียร์ แต่ชอบ ไม้เร็วมากเลยนะ ที่แผ่นแล้วที่วางกันวันแรก
กลายเป็นหลังๆดูโอเคกว่า
นี่ ยาแนวเสร็จก็เก็บไปเลย ทีหน้าเราก็ไปก่อยฉาบปูน
เออตาจระเข้ค่ะกาวยาแนวจระเข้เงิน แหละ
ไม่ไม่ชุบน้ำก่อน
ทันไหมครับ
ไม่ทันแล้วเอาน้ำเนี่ยพรมน้ำราดเกียงเลย อ่ะ แหมใจร้ายจริงๆเลยเดี๋ยวก็กาวติดเกียงเต็มอีก เร็วไปผมนั่นนะ
เราจุ่มน้ำเพื่อเพื่อกันมันติดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เหนียวไหม
เพราะว่ามันตื้น
หนักเลยกับอาจารย์พอถนนรถพอ
งั้นเดี๋ยวผมเอากาวเชื่อมต่อให้
พอถนนร้อนๆแล้วตอนรถหยุดอะ
อ๋อ เออผมตัดแบบอ่าอ่า
ก็ยกทีละข้างแล้วพอรถ
ตัดเหมือนรองเท้าวัดอ่ะเดี๋ยวเหลือเหลือไปข้างหน้าให้เขาเหยียบ
เอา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 ที่สบายใจนะ
<laughs>
เดี๋ยว ให้คนหนึ่งให้เรายัดกันไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวเละหนักเข้าไปอีกนะเราจะประหยัดเนื้อปูนหน่อยเพราะนั้นเราเล่นซะเต็มที่เลย นะไล่ไล่ไล่เข้าไป จริงๆต้องเอาเกียง เนี่ยก็คือถ้าเรามีช้างดาวช้างดาวก็ตัดมาเงี้ยแล้วก็แปะแบบบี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 เข้าไป แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยหน้ามันจะเร็วมันหน้าใหญ่แค่นั้นเองแต่ปัญหาคือมันจะไม่ค่อยเต็ม
ใช่เหมือน
นะ
เราใช้ฟองน้ำได้ไหมอาจารย์ไม่ได้นะ
ฟองน้ำรูดออกหมดครับ
อ๋อ
ฟองน้ำต้องเป็นฟองน้ำแข็ง เนี่ยเราก็กดเข้าไปให้เต็มนะ เราพยายามอย่าทำให้มันเลอะมากทำเลอะมากเราก็เก็บเยอะ แต่พอพวกนี้พอมันปากเพื่อบี้ใหม่มันก็จะใช้ได้รอบหนึ่ง นะอย่าแค่ว่าพอมันแข็งปุ๊บก็เททิ้งอย่างเดียว
อืม
นะ เวลาใช้ใช้อะไรฮะหลังเกียงนะครับไม่ใช่ใช้หน้าเกียงนะปาดปูนขึ้นหลังเกียง
อืม
อ่าแล้วก็ไล่บี้ไป เจอช่องหน่อยก็ยัดยัดเข้าไป มันจะสกปรกน้อยกว่าที่เราจะลากเกียงทั้งอัน แล้วก็เก็บกวาดให้เพื่อน อ่ะช่วยกันไล่บี้เลยฮะ
จะได้ไม่ไหว
เอ่อ ปล่อยให้มันมันมาสักพักหนึ่งเราก็ไล่ฟองน้ำไล่เช็ดได้เลย อ่ะ ผมบอกแล้วว่าพอเรายาแนวเข้าไปเนี่ยไอ้ร่องกระเบื้องที่เราเห็นว่ามันทุเรศทุเรศอ่ะมันก็จะต้องดูดีขึ้น ไม่ให้ยาไปแล้วยิ่งดูยิ่งแย่ลงนี่ไม่ไหวนะ
รอยดำเห็นชัดนี่ไม่ได้เลย
ต้องไม่มีรอยดำเนี่ยพอเสร็จแล้วอ่ะฟองน้ำ นะ ไม่ต้องเปียกนะครับ
เราไม่เราไม่ต้องรอแห้งใช่ไหมอาจารย์
มันมาดพอครับเพราะว่าถ้าแห้งเราจะเช็ดยาก
อ๋อ
เนี่ยเราก็เช็ดไป
อ๋ออย่างนี้เวลาปูจริงแล้วก็สักพักหนึ่งก็คนก็ไล่เช็ดได้เลย
ใช่ก็ต้องต้องไล่เช็ดตามไปเลยมันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บงานมากถ้าเราปล่อยแห้งเนี่ยมันจะมาเช็ดไม่ออกละมันจะเหนียว บางทีเราต้องมานั่งขูดละ เห็นไหมพอเรายาแนวเสร็จแล้วเป็นไงก็ดูดีขึ้นทันทีกระเบื้อง เนี่ย อ่ะเดี๋ยวไล่
อืม อืมมันไม่
เปลี่ยนน้ำไหมน้องเดี๋ยวป้าเปลี่ยนให้
ก็เดี๋ยวก็ใช้ผ้าเปล่าๆถูก็สองสามรอบก็หายแล้วเพราะว่าอันนี้มันถือว่าบางแล้วนะ
เสร็จแล้วค่ะ
แต่ถ้าเป็น
การรื้อกระเบื้องเก่าที่หลุดล่อนเอามาปูใหม่ ก็ได้ห้องที่สวยงามขึ้นมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณอาจารย์ชานนท์นะคะ ที่ได้ให้ความรู้กับพวกเรา ขอให้อาจารย์มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ และขอให้เพื่อนๆทุกคนได้นำความรู้นี้ไปใช้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและคนที่เรารักนะคะ และฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ